สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Kaset Buriram นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูองุ่นนะครับ หลังจากการตัดแต่ง ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่เจอเลย ตอนนี้ก็คือช่อดอกเนี่ยเริ่มที่จะกลายเป็นหนวดนะครับ ช่อดอกนี่มันจะฝ่อนะครับ ไม่รู้สาเหตุเกิดจากที่ผมใช้จิ๊บหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะช่อดอกมันเล็กนะครับ มันมันทำให้แบบช่อมันช่อดอกมันฝ่อไปนะครับ อาจจะเป็นเพราะช่อเล็กนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือยอดเนี่ย ยอดที่ออกมาใหม่เนี่ยมันพุ่งเร็วเกินไปนะครับ ทำให้ช่อดอกที่มันมีดอกที่เล็กอยู่แล้วเนี่ยทำให้มันฝ่อนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะติดให้หรือเปล่านะครับ ดอกพวกเนี้ย ก็คือเหมือนมันฝ่อไปแล้วอ่ะ ก็จะมีบางส่วนที่กลายเป็นหนวดแล้วนะครับ คือผมใช้จิ๊บจุ่มนะครับ จุ่มทั้งดอกทั้งยอดไปเลย ทำให้แบบยอดมันพุ่งเร็วมากนะครับ แล้วก็ดอกบางช่อเนี่ยก็จะยืดตามนะครับ อันนี้คือเป็นเม็ดๆกลมๆแล้วนะครับ เป็นช่อที่แบบดอกตุ่มๆแล้วเมื่อกี้นี่ แล้วก็จะมีช่อนี้นะครับ ที่แบบตุ่มๆเหมือนกัน มีช่อที่สมบูรณ์ มีช่อที่แบบเป็นแบบเนี้ยไม่กี่ช่อเองนะครับ ส่วนมากจะเป็นช่อที่แบบมันเหมือนจะฝ่อไปอะครับ เป็นช่อที่แบบยังไม่เป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ให้เห็นนะครับ ช่อดอกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จะเป็นช่อดอกที่แบบไม่ มันไม่สมบูรณ์นะครับ ปัญหาน่าจะเป็นเพราะว่าช่อดอกเล็กนะครับ อาหารที่สะสมในกิ่งเนี่ยมัน มันไม่พอนะครับ เพราะว่าผมตัดสั้น ผมก็ได้ความรู้ใหม่เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ผมตัดแต่งไปแล้ว ก็คือหน้าฝนเนี่ยให้ตัดยาว หน้าหนาวตัดสั้นนะครับ แต่ในนิยาม ในนิยามคำว่าตัดยาวเนี่ยของผมยังไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลือกตัดประมาณที่ผมเข้าใจคือประมาณ ห้าถึงสิบ ตานะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ ตา แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยควรดูที่ตาองุ่นนะครับ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่จะมานับตาองุ่นว่าควรตัด ห้า ตา สิบ ตานะครับ เรื่องนี้คือปัญหาเลยนะครับสำหรับมือใหม่ ถ้าแบบไม่เข้าใจเลยเนี่ย ก็จะทำการตัดแต่งแบบผิดๆเหมือนผมนะครับ ก็คือจะตัดผิด ผมเนี่ยจะ ฟิกที่ว่า จะควรตัดที่ห้าตา ไม่เกินสิบตานะครับ เพราะว่า เข้าใจมาผิดๆตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ จะทำให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมัน ก็อย่างที่เห็นแหละครับ มันไม่สมบูรณ์ ผมเพิ่งไปรู้ <coughs> จากอาจารย์ในกลุ่ม ปลูกองุ่นนี่แหละครับ ว่าควรตัด ควรดูที่ตาองุ่นเป็นหลักนะครับ เราจะไม่นับแบบ ห้าตาหกตาสิบตาแล้วก็ตัด นะครับ ควรดูที่ตาองุ่นตาไหนที่สมบูรณ์เราก็ตัดตรงตรงนั้นนะครับ เพื่อ ที่จะให้ได้ผลผลิตที่แบบมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด กิ่งที่เห็นที่ผมตัดเนี่ยคือแบบตาลีบๆเลยนะครับ ตาลีบมาก ส่วนตาที่แบบเต่งๆตูมๆเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างไกล ผมเลยแบบคิดว่า กลัวที่แบบ มันยาวเกินไป กลัวตัดยาวเกินไปนะครับ ก็เลยได้ผลผลิตที่แบบอย่างที่เห็นแล้วครับ มันประสิทธิภาพประสิทธิผล มันน้อยนะครับ มันไม่ ดอกได้ดอกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้คือข้อผิดพลาดเลยสำหรับผมนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ตัดแต่งเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ ควรควรดูที่ตาตาขององุ่นนะครับ ตาไหนที่สมบูรณ์ควรตัดที่ตรงนั้นนะครับ ไม่ควรที่จะมาแบบ ตัดประมาณห้าตาสิบตานะครับ อันนี้ก็เป็นตาองุ่นที่ผมมาเสียบใหม่นะครับ เปลี่ยนสายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็น เอส สี่สิบแปด นะครับ ได้มาจากสวนองุ่นเกตปิยานะครับ ก็ได้มาเสียบกิ่ง กำลังแตกตาแตกกิ่งออกมานะครับตอนนี้ สำหรับต้นนี้นะครับ คือต้นของความหวัง <laughs> ต้นสุดท้ายแล้วนะครับ ต้นแห่งความหวังเลยต้นนี้ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ นะครับ ตอนเนี้ยต้นนี้คือต้นความหวังนะครับ คือผมตอนเนี้ยจะทำการหยุดยอด เออ ผมลืมบอกนะครับ ต้นที่ตัดแต่งให้ดูตอนแรกนะครับ คือยอดเขายังไม่หยุดนะครับ ยอดยังไม่หยุดเลย แล้วผมก็ไปตัดตัดสั้นด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยคือแบบ ช่อที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เป็นการเด็ด เด็ดยอดเฉยๆ ไม่ให้ยอดมันยาวนะครับ รอยเด็ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือเด็ดช่วงปลายๆเลยนะครับ ปลายกิ่งเลย ทำ แล้วก็มีดอกออกมา ดอกสมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเม็ดกลมๆ เหมือนไข่ปลานะครับ อันนี้ดอกเล็ก ดอกเล็กก็จริงแต่ว่าสมบูรณ์นะครับ มันเป็นเม็ดเล็กๆกลมๆตูมๆ ดอกพวกนี้จะพัฒนากลายเป็นลูกนะครับ เนี่ยรอยเด็ดมันจะอยู่ตรงปลายกิ่งเลยนะครับ คือก็ได้ความรู้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงที่องุ่นยอดไม่หยุดเนี่ย ช่วง ช่วงเนี้ยองุ่นจะเก็บ เก็บสะสมอาหารไว้ช่วงปลายกิ่งนะครับ เนี่ยควรตัดช่วงปลายกิ่งนะฮะสำหรับมือใหม่ถ้าแบบไม่อยากพุนหรือว่าพุนไม่แน่ใจในการพุนกิ่งเนี่ยครับ ให้ทำการเอากรรไกรเนี่ยตัดช่วงบริเวณไปปลายกิ่งนะครับ ผลผลิตก็จะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าต้นนั้นสะสมอาหารมาดีหรือเปล่านะครับ ก็จะได้ช่อที่ใหญ่หรือว่าเล็กเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีนะครับ ต้นนี้สกาลอตต้าก็ตัดผิดพลาดเหมือนกันนะครับ ตัดสั้นเกินไป ทำให้เป็นยอดสมุดเลยนะครับ ก็จะมีช่ออยู่ประมาณ สองสาม ช่อให้เห็น ตอน ตอนก่อนตัดเนี่ย อยู่ที่เส้นลวดประมาณ สี่สิบ เซนเลยนะครับ ที่ผมตัดตอนนั้นอ่ะ แล้วเขาออกดอกเต็มเลยนะครับ ตอนนั้นน่ะ ผมยังไม่เอา อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ผมตัดตอนนั้นน่ะ ตัดเอา เอากิ่งเนี่ยไปเสียบขยายพันธุ์ ผลปรากฏว่าเขาแตกยอดออกมามีช่อดอกแบบเต็มเลยนะครับ พันธุ์สกาลอตต้าเนี่ย แต่ผมก็ยังไม่ได้เอาไว้ตอนนั้นอ่ะ ก็เด็ดทิ้งหมดเลย แล้วช่วงเนี้ยก็ทำการตัดแต่ง ก็ตัดสั้น ผมตัดที่ห้า ห้าตานะครับ ผมนับมาห้าตา ด้วยความที่เข้าใจผิดมาตั้งแต่แรกนะครับ ว่าควรตัดที่ประมาณห้า ห้าตา อันนี้ก็จะได้เป็นช่อดอกมา ช่อดอกก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ด้วยความที่ผมตัดสั้นนั่นแหละ ก็จะได้เป็น เป็นยอดหมดเลยนะครับ แตกออกมาเป็นยอดหมดเลย เพราะว่าตัดสั้นเกินไปนะครับ แล้วก็ยอดยังไม่หยุดเลยนะครับ ต้นสกาลอตต้าเนี่ย อันนี้เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์ค่อนข้าง โดยตรง ประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ ในการ ทำองุ่น ควรตัดยาวนะครับ ตัดยาวดูที่ตาองุ่น ประมาณ ใกล้ๆปลายกิ่งนะครับ ใกล้ๆปลายยอดเนี่ยจะดีมากนะครับ ถ้ายอดยังไม่หยุดนะครับ สังเกตในสังเกตนะครับ เวลาเราเด็ดยอดเนี่ย เวลาแตกยอดออกมาใหม่เนี่ย มันจะมีช่อดอกออกมาด้วยนะครับ อันเนี้ยคือยอดยังไม่หยุดเดินเลยนะครับ คือยอดเขาพุ่งดีมาก ต้นที่ตัดตอนแรกยอดก็เป็นแบบนี้แหละครับ ยอดไม่หยุดนะครับ พอไปตัดเนี่ย ส่วนที่สะสมอาหารจะอยู่ที่ปลายยอด ส่วนที่เราไปตัดเนี่ย อาหารเนี่ยจะมีแค่นิดเดียวนะครับ ทำให้ช่อดอกออกมาเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ ประสบการณ์นี้ก็ จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ ให้เรามีความรู้มากขึ้น นะครับ ประสบการณ์นี้ผมก็เรียนรู้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยไปดูสวนไหนเลย ก็ ดูจากใน YouTube เลยครับ ส่วนมากจะไม่เคยไปดูสวนจริงเลยนะครับ ว่าเขาทำยังไง ก็จะเรียนรู้จากการดูคลิปใน YouTube นะครับ เป็นหลัก ก็จะ ความรู้ผมก็จะ ยังไม่เยอะนะครับ ผมก็ต้องเรียนรู้อีกมากมายเลยนะครับสำหรับการทำองุ่น สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่ในการตัดยาวตัดสั้นนะครับ ควรควรดูที่ ตาองุ่นที่มันสมบูรณ์ตาตุมๆนะครับ แล้วก็ตัดตรงนั้นเลย นะครับ ก่อนที่จะตัดนี้ต้องมีการสะสมอาหารก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่อง Love Kaset Buriram ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ